ทองคำไทยเปิดตลาดบวกเพิ่มแค่หนึ่งร้อยบาท แม้ gold spot จะดีดแรงถึง ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ แต่เงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องวันนี้รอดูผลโหวตนายกรอบสองอาจมีพลิกผันได้ สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ สิบเก้า กรกฎาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ต้องรอดูแล้วครับว่าผลการโหวตเลือกนายกรอบสองจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งจะส่งผลต่อค่าเงินบาทและก็ทองคำไทยด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าสู่เนื้อหายังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ให้ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจทางเว็บไซต์แล้วก็ทางช่อง YouTube Go Around G O L D A R O U N D มาเข้าสู่เนื้อหาวันนี้กันเลยครับ เราจะเริ่มจากไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้เปิดตลาดเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับสมาคมค้าทองคำเปิดราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเช้านี้ก็แข็งค่าจากปิดตลาดเมื่อเย็นวานนี้นะครับที่ระดับ สามสิบสี่จุดสองสี่ บาทต่อดอลลาร์ และก็เป็นการแข็งค่ามากที่สุดในภูมิภาคด้วยนะครับ เนื่องมาจากปัจจัยการเมืองประเทศหลังตลาดคาดการณ์ว่าโอกาสที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลมีน้อยลงโดยโอกาสน่าจะไปตกที่พรรคเพื่อไทยแทนนะครับ แล้วก็ตลาดมองว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความเป็นมิตรต่อตลาดการเงินมากกว่า ก็เลยทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะครับ โดยคาดว่าวันนี้เงินบาทจะอยู่ที่ประมาณกรอบนะครับ สามสิบสามจุดแปดห้า ถึง สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์ ก็อาจจะเห็น สามสิบสาม บาทกว่าๆนะครับ ก็แข็งค่าขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าก็ต้องรอดูผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบสองในวันนี้ด้วยนะครับ รวมถึงการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญด้วยว่าจะสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ของคุณพิธาหรือเปล่านะครับ ที่บอกว่าราคาไทยเปิดตลาดบวกแค่หนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot เนี่ยปิดตลาดเนี่ยบวกแรงถึง ยี่สิบสี่ ดอลลาร์เลยนะครับ โดยราคาขึ้นไปทดสอบถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ก่อนจะอ่อนตัวมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ โดยราคา gold spot ปรับตัวขึ้นแรงหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขค้าปลีกสหรัฐเดือนมิถุนายนนะครับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนก็ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนที่คาดการณ์ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในปีนี้โดยจะปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ ยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบหก นี้นะครับ ซึ่งทาง Shining Gold มองว่าราคาทองคำสามารถเบรกระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นด่านแรกของแนวต้านรายสัปดาห์ที่เป็นแนวเปลี่ยนเทรนด์เพื่อขึ้นต่อไปได้และเกิดแรง panic buy ขึ้นมานะครับ ภาพรวมใน time frame รายสัปดาห์ก็ยังคงดูดี ส่วน time frame รายวันเนี่ยแม้จะปิดสวยแต่ก็ต้องวัดเป้าหมายจุดเปลี่ยนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ตามลำดับนะครับแม้ว่า upside gain ของราคาจะเริ่มเหลือน้อยลงตามแนวต้านที่เตรียมสัมผัสในแต่ละจุดจึงควรเน้นการย่อตัวก่อนแล้วค่อย buy นะครับไม่ควรไล่ราคาสิ่งที่ตลาดกำลังรอคอยและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแนวโน้มระยะถัดต่อไปในสัปดาห์หน้าก็คือเฟดจะส่งสัญญาณยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับหรือว่าจะส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายหรือไม่หลังจากที่เงินเฟ้อที่รวมอาหารและก็พลังงานลดลงแต่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ใกล้เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำราคา Gold Spot นะครับให้ Open Long ลงทุนสั้นที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าหกสาม ดอลลาร์นะครับเก็งคัส Stop Loss ที่ หนึ่งเก้าห้าแปด ดอลลาร์ ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมาว่าแนวโน้มราคา Gold Spot คาดจะขึ้นทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์อีกรอบนะครับถ้าผ่านขึ้นมาได้มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้ต่อนะครับและจะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แต่ถ้าไม่สามารถผ่านขึ้นมาได้ก็อาจจะมีการปรับฐานบ้างนะครับแต่มองว่าเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อนะครับทั้งนี้ราคาทองคำกลับเป็นขาขึ้นในระยะยาวนะครับหลังจากทะลุและยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อยวัน ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ได้นะครับดังนั้นถ้ามีการปรับฐานก็ยังคงที่จะต้องยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อยวันให้ได้นะครับระยะสั้นทางฮวงเซ็งมองว่าทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ด้าน จี แคป Gold Next การลงทุนวันนี้ราคาทองคำยังคงทรงตัวระดับสูงแรงซื้อยังดีหากอ่อนตัวแนะเข้าซื้อสะสมนะครับโดยมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ ให้แนวรับรายวันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขการอนุญาตก่อสร้างบ้านเดือนมิถุนายนนะครับตลาดคาดว่าจะทรงตัวที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านยูนิต แล้วก็ตัวเลขการเริ่มก่อสร้างบ้านเดือนมิถุนายนตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านยูนิตจากเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม ล้านยูนิตก็ไม่ค่อย จะสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเลขในกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องไปรอดู การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์หน้าไปเลยนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัท จี แคป โกลด์ จำกัดแล้วก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซ จำกัดก็ไปใช้บริการกันได้นะครับมีทองคำเพื่อการลงทุนทองรูปพรรณและก็ทองคำเพื่อการออมมีหลากหลายกันเลยทีเดียวสุดท้ายถ้าชื่นชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ ทางเว็บไซต์ GoldAround ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ